เช้านี้จะมีการฟังเรื่อง ของซาอูลนะครับใน1ซามูเอลบทที่14ข้อ24ถึง29ชีวิต christian เนี่ยเราเรียนรู้จากพระคัมภีร์เพื่อเราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเราเพื่อเรารู้จักพระเจ้ามากขึ้นแล้วก็เชื่อว่าสิ่งที่เราจะเรียนรู้ผ่านชีวิตของซาอูลวันนี้มีข้อคิดที่ดีหลายอย่างนะครับที่เราเอาไปในการดำเนินชีวิตได้ อ่านให้ฟังนะครับคนอิสราเอลต้องทนทุกข์ยากในวันนั้นเพราะซาอูลได้ส่งให้ประชาชนสาบานไว้ว่า ถ้าผู้ใดรับประทานอาหารก่อนเวลาเย็นวันนี้ ก่อนเราแก้แค้นศัตรูแล้วให้ผู้นั้นถูกแช่งสาป เพราะฉะนั้นพวกพลจึงไม่รับประทานอาหารเลย และชาวแผ่นดินก็เข้ามาในป่ามีน้ำผึ้งอยู่ตามพื้นทุ่ง เมื่อประชาชนเข้าไปในป่านั้นดูเถิดน้ำผึ้งก็กำลังย้อยอยู่แต่ไม่มีคนใดเอามือใส่ปากเพราะเขากลัวคำสาบาน แต่โยนาธานไม่ได้ยินคำสาบานของพระราชบิดาที่ทรงให้ประชาชนสาบานจึงเอาปลายไม้ที่ถืออยู่แหย่ที่รังผึ้งแล้วก็เอามือของท่านไปใส่ปาก ตาก็แจ่มใสขึ้น มีชายคนหนึ่งเรียนว่าพระราชบิดาของท่านบังคับให้พวกพลสาบานว่าผู้ใดที่รับประทานอาหารในวันนี้ให้ผู้นั้นถูกสาปแช่ง และพวกพลก็อ่อนเพลีย และโยนาธานจึงกล่าวแก่บิดา ของ จึงกล่าวว่าบิดาของข้ากระทำให้แผ่นดินลำบากดูสิตาของข้าแจ่มแจ้งเพียงไรเพราะได้รับประทานน้ำผึ้งนี้แต่เล็กน้อย ให้เราถามพระเจ้าด้วยกันนะครับข้าแต่พระเจ้าเช้านี้เองพระวจนะพระเจ้าเป็นเหมือนโคมสองเท้าเป็นเหมือนอาหารฝ่ายวิญญาณเป็นเหมือนเขาเรียกว่าไกด์ไลน์ให้เรารู้ว่าเราควรจะดำเนินชีวิตอย่างไรขอพระองค์เองช่วยเราให้เราเป็นคนที่ดีขึ้นในการรู้จักพระองค์ในการเป็นเกลือเป็นแสงสว่างในการเป็นลูกของพระเจ้าในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน เช้านี้เองเราจะฟังต่อเรื่องความไม่มั่นคงในจิตใจภาษาอังกฤษใช้คำว่า insecurity ซาอูลเนี่ยมีปัญหาเรื่องนี้มาตลอดชีวิตของเขาเพราะว่าในวัยเด็กเนี่ย อาจจะถูกเปรียบเทียบเกิดในครอบครัวที่ต่ำต้อยเป็นครอบครัวที่เกิดในครอบครัวในเผ่าที่เล็กที่สุดในตระกูลที่เล็กที่สุด อาจจะเป็นไปได้ว่าในสมัยเด็กๆไม่มีใครฟังเขาไม่มีปากมีเสียงอาจจะถูกกดขี่ข่มเหงถูกไปเปรียบเทียบกับลูกชาวบ้านถูกไปเปรียบเทียบกับหลายๆสิ่งทำให้โตขึ้นมาตัวเองมีบาดแผลในใจตัวเองรู้สึกว่ามีความไม่มั่นคงในจิตใจที่ซ่อนอยู่ในจิตใจตลอดเวลา มีความอิจฉา เมื่อมีคนไปเปรียบเทียบซาอูลกับดาวิดจำได้ไหมครับเราฟังใน1ซามูเอล13ว่าดาวิดเนี่ยเป็นนักรบที่เก่งกว่าซาอูลเนี่ยไม่ได้เก่งอะไรมากเมื่อเทียบกับดาวิด สิ่งที่เกิดขึ้นคือทำให้ซาอูลเนี่ยตกอยู่ในบ่วงแร้ของความอิจฉา เขามีความรู้สึกว่าเขาอิจฉา ดาวิดตลอดชีวิตของซาอูลเนี่ยเขาใช้เวลาหลายปีในการตามฆ่าดาวิด แทนที่จะใช้เวลาเหล่านั้นในการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องแทนที่จะใช้เวลาเหล่านั้นในการเป็นกษัตริย์ที่ดีดูแลประชาชนอย่างดีแต่ใช้ชีวิตหลายปีเพื่ออะไรครับเพื่อตอบสนองความอิจฉาของตัวเองชีวิตเราหลายครั้งเป็นแบบนี้เหมือนกันเราใช้เวลาส่วนใหญ่คิดกับการอิจฉาใช้เวลาส่วนใหญ่ไปคิดกับการ ความเจ็บปวดในอดีตใช้เวลาส่วนใหญ่ไปคิดกับสิ่งที่มันไม่ได้เสริมสร้างชีวิตของเราและเราสูญเสียเวลานอนสูญเสียเวลาหลายปี ไปตกอยู่ในบ่วงแร้วของความรู้สึกที่ไม่ถูกต้อง เราเห็นว่าซาอูลเองมีความอิจฉาเป็นจุดอ่อนหลังจากนั้นเราได้เรียนรู้ว่าเขาเป็นคนที่ต้องการการยอมรับจากคนอื่นด้วยการสร้างภาพตัวเองไม่ได้เก่งมากแต่สร้างภาพเพื่อให้ได้รับการยอมรับจากคนอื่น อาจจะเรียกว่าโกหกสร้างภาพเพื่อตัวเองดูดี หลังจากนั้นเราได้เรียนรู้ว่าซาอูลเนี่ยเป็นคนที่ชอบแก้ตัวถูกไหมครับเวลาทำผิดเนี่ยก็จะหาเรื่องต่างๆมาแก้ตัวไม่เบลมคนอื่นก็หาเหตุผลที่ดีมาสนับสนุนในสิ่งที่ตัวเองทำทั้งๆที่รู้ว่าสิ่งที่ตัวเองทำไม่ดีเป็นสิ่งที่ผิด แต่ก็แก้ตัวไม่ยอมเปลี่ยนแปลงดังนั้นเองครั้งใดก็แล้วแต่ที่เราพยายามจะหาเหตุผลมาแก้ตัวไม่ได้พยายามจะหาเหตุผลมาเพื่อเปลี่ยนชีวิตตัวเองเราตกอยู่ในบ่วงแร้วของการเขาเรียกว่าของการมีชีวิตที่เหมือนเดิมหรือจะแย่ลงไปเรื่อยๆ เช้านี้เองเราจะมาดูในบทที่14ด้วยกันว่าซาอูลเนี่ยเมื่อเขามี insecurity ในจิตใจเนี่ยเขามีปัญหาอีกปัญหาหนึ่งและปัญหานี้เป็นปัญหาหลักในการดำเนินชีวิตของซาอูลและหลายครั้งอาจจะเป็นปัญหาหลักในชีวิตของเราถ้าเราไม่ระมัดระวัง สิ่งหนึ่งที่เราจะดูอีกสิ่งหนึ่งในบทที่14ในเช้านี้คือว่าการเอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง นี่คือปัญหาของซาอูล การเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางคืออะไรคือคนที่สนใจเฉพาะความต้องการของตัวเองเท่านั้น หมกมุ่นอยู่กับความต้องการความรู้สึกของตัวเอง คือพูดง่ายๆถ้าจะเป็นภาษาที่เข้าใจง่ายมากขึ้นคือว่าเป็นคนที่เห็นแก่ตัว คนที่เห็นแก่ตัวเนี่ยมันจะมีสองสิ่งที่มักจะแสดงออกมาอันแรกคือเป็นคนที่เอาประโยชน์จากคนอื่นใช่ไหมฮะเห็นแก่ตัวบางทีบอกไอ้คนนี้เห็นแก่ตัวจริงๆเลยเพราะอะไรเพราะแบบชอบ take advantage ชอบไปเอาคนนั้นคนนี้ของคนอื่นมาอะไรเอาเปรียบได้ก็เอาเป็นการเห็นแก่ตัวแสดงออกด้วยการเอาเปรียบ การแสดงออกเห็นแก่ตัวอีกแบบหนึ่งคือการที่ฉันจะไม่ช่วยเหลือใคร นี่ของฉันห้ามมายุ่งห้ามมาแตะฉันจะไม่มีน้ำใจฉันจะดูแลแต่ตัวเองจะช่วยแต่ตัวเองจะใช้เงินเพื่อตัวเองทุกอย่างจะเพื่อตัวเองเท่านั้นก็จะมี2มิติ ซาอูลมีทั้ง2มิติคืออะไรครับคือไปเอาผลประโยชน์จากคนอื่น เอาอะไรได้จากคนอื่นมาเราจะเอาได้แล้วก็ไม่แบ่งปันให้กับใครนั้นชีวิต christian ถ้าเราตกอยู่ในบ่วงแร้ของความเห็นแก่ตัวหรือเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางเราจะโฟกัสแต่ตัวเองแต่ถ้าแย่หน่อยคือเราจะก้าวไปอีก step หนึ่งคือไปเอาผลประโยชน์จากคนอื่นอะไรที่เราไขว่คว้าได้จากคนอื่นเราก็ไขว่คว้ามาโดยไม่สนใจว่าคนอื่นจะรู้สึกยังไงสนใจแต่ตัวเองเท่านั้น เราจึงต้องตั้งเป้าในชีวิตของเราว่าเราจะไม่เห็นแก่ตัวถูกไหมครับเราจะต้องเห็นแก่ส่วนรวมเราจะต้องเห็นแก่คนอื่นอันนี้คือสิ่งที่เราได้เรียนรู้ ซาอูลเนี่ยเป็นคนที่เห็นแก่ตัว และเป็นคนที่เห็นแก่ตัวแบบสุดขั้วด้วย ไม่สนใจใครเลย มีบทความหนึ่งถูกตีความในนิตยสารทางวิทยาศาสตร์ หัวข้อนี้เป็นหัวข้อเกี่ยวกับวัฒนธรรมของการเอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง ทำให้มีมุมมองที่แคบลงครั้งใดก็แล้วแต่เนี่ยเราเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางเราจะมีทัศนคติมีวิธีมองโลกที่แคบลง มีผู้เขียนเนี่ยเขาเปรียบเทียบวัฒนธรรมระหว่างอเมริกากับเอเชียเขาบอกว่าคนเอเชียมีน้ำใจ มากกว่าคนในอเมริกานี่คือพูดแบบภาพรวมๆมีความเห็นอกเห็นใจคนอื่นมากกว่าเพราะว่าที่อเมริกาวัฒนธรรมได้ถูกหล่อหลอมให้คนสนใจแต่เรื่องตัวเองเป็นหลักหรือ individualism คงเคยได้ยินคำประมาณนี้ เขายกตัวอย่างหนึ่งที่คลาสสิกมากๆ เขาบอกว่ามีบริษัทแห่งหนึ่งในเท็กซัส เขาต้องการผลผลิตเพิ่มในที่ทำงาน วิธีที่เขาทำก็คือว่าเขาจะบอกว่าตอนเช้าเนี่ยก่อนพนักงานของเขาจะมาทำงาน ให้ยืนอยู่หน้ากระจก แล้วก็บอกกับตัวเอง100ครั้งว่า I am beautiful มีใครไหมครับทำอันนี้เมื่อเช้ามีไหมครับ100ครั้งนะครับก่อนจะมาทำงาน100ครั้ง I'm beautiful พูดไปเรื่อย I'm beautiful ต่อหน้ากระจก นี่บริษัทที่เท็กซัส เขาบอกว่ามีที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมีซุปเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่ง บอกพนักงานของตัวเองคือเขาต้องการมีผลผลิตเพิ่มขึ้นเหมือนกันเขาบอกแบบนี้บอกว่า ก่อนที่พนักงานของเราจะเริ่มทำงานทุกครั้ง ให้ไปบอกคนที่เรารู้จัก100ครั้ง อ๋อไม่ใช่100ครั้งให้ไปบอกกับคนอื่นๆที่ทำงานร่วมกับเราก่อนจะเริ่มงานว่า you are beautiful ที่เท็กซัสบอกว่า I am beautiful ที่ญี่ปุ่นบอกว่าก่อนจะทำงานเนี่ยให้ไปบอกเพื่อนๆเราที่ทำงานบอก you are beautiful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  ให้ชมคนอื่น คิดยังไงครับ คือถ้าเราชมตัวเองนี่มันก็บางทีก็ไม่ค่อยมีกำลังใจถูกไหมฮะแต่คนอื่นมาชมเรารู้สึกเรามีกำลังใจในการทำงานฉะนั้น individualism เนี่ยก็คือเพื่อตัวเอง I am beautiful I am good ฉันสมควรจะได้รับสิ่งนี้ฉันสมควรจะได้รับสิ่งนั้นแต่เมื่อเปลี่ยนไปในสไตล์แบบญี่ปุ่นคือชมคนอื่นให้กำลังใจคนอื่นเสริมกำลังคนอื่นยกคนอื่นขึ้นไม่ได้ยกตัวเองขึ้น บรรยากาศการทำงานก็เปลี่ยนไป ดังนั้นสังคมในสังคมของพระเจ้าในโบสถ์ เราคงให้บอก I am beautiful ได้เพื่ออะไรเพื่อหนุนใจเราถูกไหมฮะให้เรามีความมั่นคงให้เรามีความมั่นใจให้เราเชื่อว่าพระเจ้ามีสิ่งดีในชีวิตเราเราต้องเชื่อว่า เราพระเจ้าสร้างเรามาดี เราหน้าตาแบบนี้เราหุ่นแบบนี้เราความสามารถแบบนี้เรารู้ว่ามันดีที่สุดสำหรับเรา I'm good enough ใช่ไหมพูดหน้ากระจกได้แต่พอออกจากบ้านเนี่ยไม่ใช่ไปบอกคนอื่นทั่วไปว่า I'm good I'm better than you ฉันดีกว่าคุณไม่ใช่เราหนุนใจคนอื่น จากการศึกษาลักษณะของคนที่มีความเห็นแก่ตัว เขาบอกว่าคนที่มีความเห็นแก่ตัวหรือเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางมักจะมี4สิ่งนี้นะครับท่านลองดูว่าท่านมี4สิ่งนี้หรือเปล่าสิ่งแรกไม่สนใจความรู้สึกของคนอื่น พูดง่ายๆคือว่ามองคนอื่นเป็นวัตถุ อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับจะมองคนอื่นเป็นวัตถุไม่มีความรู้สึกไม่มีความต้องการมีแต่ตัวเองที่มีความต้องการและมีความรู้สึกดังนั้นเองเราจึงเห็นว่าคนที่มีความเห็นตัวหลายครั้งจะไม่ค่อยแคร์ความรู้สึกใครนึกจะพูดก็พูดนึกจะทำอะไรก็ทำเพราะอะไรครับเพราะฉันมีความต้องการเพราะฉันมีความรู้สึกเวลาโกรธก็จะแสดงออกมาเวลาอิจฉาก็จะแสดงออกมาเวลาไม่พอใจก็จะแสดงออกมาเพราะอะไรเพราะฉันมีความรู้สึก คนอื่นเองจะเป็นคนที่รองรับอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองเพราะมองคนอื่นเป็นวัตถุ ไม่มีความรู้สึกคือฉันสำคัญกว่านั่นคือสิ่งแรกที่อยู่ในหัวของซาอูลอยู่ในหัวของคนที่มีความรู้สึกไม่มั่นคงในจิตใจหรืออยู่ในหัวของคนที่มีความเห็นแก่ตัว สิ่งที่สองเรียกร้องจากคนอื่น โดยปกติแล้วเนี่ย คนที่มีความเห็นแก่ตัวจะเรียกร้อง3สิ่งนี้นะครับ สิ่งแรกเรียกร้องความสนใจ หรือว่าเรียกร้อง attention จากคนอื่น สิ่งที่สองเรียกร้องความชื่นชม ความชื่นชมคืออะไรถ้าท่านควรจะชมฉันบ้างนะฉันทำดีต้องชมนะไม่ชมไม่ได้เดี๋ยวฉันหมดกำลังใจนะคือเรียกร้องความชื่นชม เวลาทำอะไรอร่อยไหมวันนี้ ทำกับข้าวมาใช่ไหมถ้าเขาบอกไม่อร่อยนี่เราเสียเซลล์เลยถูกไหมฮะ บางทีก็อ๋ออร่อยมากเลยเนี่ยอย่าลืมทำมาอีกนะ หลายครั้งเราต้องการคำชมถูกไหมครับเราต้องเรียนรู้ว่าถ้าคนไม่ชมเราไม่เป็นไร หรือคนติเราก็ไม่เป็นไรเราจะได้เรียนรู้ที่จะปรับปรุงแต่ถ้าคนไม่ชมเราคนติเราแล้วเราเสียเซลฟ์ ก็ต้องรู้ว่าวันหนึ่งเราต้องเข้มแข็งและแข็งแกร่งและยืนอยู่ได้โดยที่ไม่มีใครชมเรา แต่ในมุมกลับพระเจ้าสอนให้เราหนุนใจถูกไหมครับ you are beautiful ถูกไหมครับเป็นคนที่ชมคนอื่นแบบถูกต้องเหมาะสมไม่ใช่ชมจนว่าโอ้โหอร่อยมากอร่อยกว่าทุกร้านใน seattle ไม่ต้องเวอร์อะไรขนาดนั้นถูกไหมครับชมในความเป็นจริงเพื่ออะไรเพื่อให้เกิดการเสริมสร้างและหนุนใจทุกอย่างต้องสมดุล เรียกร้องความแรกคืออะไรเรียกร้องความสนใจอันที่สองเรียกร้องความชื่นชมอันที่สามคือเรียกร้องความเคารพหรือ respect คือ คนต้องการสามสิ่งนี้ ซาอูลต้องการสามสิ่งนี้จากคนอื่นดังนั้นเองคนที่มีความไม่มั่นคงในจิตใจมักจะเรียกร้องสามสิ่งนี้ คือถ้าได้สิ่งหนึ่งแล้วต้องเอาอีกสิ่งหนึ่งคือต้องเอาหมดอะทุกอย่างอะอะไรดีฉันเอาหมดอะ สิ่งที่สามการโอ้อวดในความสำเร็จ ของตนเกินความเป็นจริง ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่คนมีความเห็นแก่ตัวมักจะแสดงอาการแบบนี้ขึ้นมา เพื่ออะไรครับเพื่อ จะบอกคนรอบข้างว่าฉันเนี่ยสมควรที่จะได้รับสามสิ่งนี้นะครับความสนใจจากคุณ ความชื่นชมจากคุณและความเคารพจากคุณ อันที่สี่ ที่เป็นจุดอ่อนอีกจุดหนึ่งของคนที่มีความเห็นแก่ตัวและเขาอาจจะไม่รู้เขาเป็นอย่างนี้ก็ได้ คือพยายามควบคุมคนอื่นให้ทำตามสิ่งที่ตัวเองต้องการ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า manipulation ก็คือพยายามจะคุมคนอื่นให้ทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการ บางคนคุมคนอื่น โดยการเอาผลประโยชน์จากคนอื่นโดยเอาผลประโยชน์ไปล่อ คือต้องการได้บางอย่างเลยผลประโยชน์ไปล่อใช่ไหมเพื่อให้คนมาทำดีกับเรา ในกรณีที่เรายังไม่มี influence ยังไม่มีเขาเรียกว่ายังไม่มีอิทธิพลมากนักในการคุมคนอื่นก็ใช้ผลประโยชน์ไปล่อ กรณีซาอูลเนี่ยเขาเป็นคนที่มีอำนาจอยู่แล้วฉะนั้นเองเขาไม่ต้องเอาผลประโยชน์ไปล่อเขาสั่งได้เลย เพราะเขาเป็นกษัตริย์ บางคนใช้วิธีคุมคนอื่นด้วยการใช้ความรู้สึกที่ผิดเขาเรียกว่าใช้ guilt ใช้ว่า control by guilt เคยไหมครับ ช่วยหน่อยสิ พอไปขอความช่วยเหลือแล้วคนไม่ช่วยเหลือเราเราก็ใช้ guilt บอกโอ้ เพื่อนเราเนี่ยไม่เป็น christian ยังช่วยเราเลยนะ ทำไม christian ไม่ช่วยกันเองโอ้โหเดี๋ยวแบบ คือใช้ให้เรากลับไปนอนโอ้โหเรามันแย่มากเลยนะเรารู้สึกว่าผิดมากมากกว่าคนไม่เชื่ออีก อะไรอย่างเงี้ยซึ่งสิ่งเหล่านี้ผมก็เคยเจอใช่ไหมมีบางคนแบบเขาไม่สบายให้เราไปซื้อโจ๊กให้เราก็ขับรถจากบ้านเราไปไชน่าทาวน์ขับไปแบบเกือบชั่วโมงเพื่อไปซื้อโจ๊กให้ วันหนึ่งเขาป่วยอีกเขาเรียกเราไปซื้อโจ๊กอีกบอกเราไปไม่ได้เราติดธุระ แล้วเขาก็เลยไปโพสต์ Facebook ว่าโอ้มีเพื่อนเรานะไม่ใช่เพื่อนที่โบสถ์นะคือบอกซื้อโจ๊กปุ๊บซื้อทันทีเลยแต่ว่าคนที่โบสถ์ไม่ยอมซื้อโจ๊กให้อะไรเงี้ยคือเขาเรียกว่าเขา control by guilt ให้เรารู้สึกผิดแต่เราไม่ได้รู้สึกผิดเลยเพราะเรารู้ว่าเราทำสิ่งที่ดีที่สุดถวายเกียรติพระเจ้าอะไรเราทำไม่ได้ทำไม่ไหวคือเราไม่ใช่ทาสของคุณถูกไหมครับเราเป็นคนที่อยากจะเป็นพระพรคุณมากที่สุดแต่เราแต่ละคนก็มีความจำกัดเราก็มีครอบครัวเราก็ต้องรถเราก็ต้องเติมน้ำมันเราก็ต้องกินข้าวดังนั้นเองความตั้งใจอยากเป็นพระพรที่ดีที่สุดแต่จะไม่เป็นพระพรที่กับคนที่เห็นแก่ตัว ที่พยายามใช้ความรู้สึกผิดมาควบคุมเรามีใครเคยโดนไหมครับ ใช้ความรู้สึกผิดมาเพื่อมา control เรายืมเงินหน่อยสิ อะไรกันยืมแค่50เหรียญยืมไม่ได้เหรอ โอ้คุณมีคนรวยคนรวยต้องเยอะต้องแยะทำไมยืมไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยทำไมเห็นแก่ตัวใช่ไหมก็คือพอเราไม่ได้ยืมบอกเรากลายเป็นมารเรากลายเป็นคนที่เห็นแก่ตัว ฉะนั้นเราก็ต้องเรียนรู้ที่จะดีลกับคนแบบนี้ใช่ไหมครับไม่ให้เขาเอา guilt มา control เราแต่บางครั้งเราผิดจริงๆถูกไหมเราผิดจริงๆก็เกิดขึ้นเหมือนกันเช่นเราบอกว่าเราจะไปช่วยคนบางคนเขาต้องการย้ายบ้านเขาบอกว่าให้เราไปตอน 8 โมงเช้าปรากฏเราไป 8:30เขาบอกโอ้โหมาทำไมตอนนี้อ่ะมันสายไปแล้วซึ่งเราผิดจริงถูกไหมฮะ แต่เขาก็ไม่เรียนรู้ที่จะ appreciate เราเขาก็ยิ่งเหยียบเราลงไปบอกว่าใช้ guilt มา control เลยโอ้โหคุณผิดมากเลยเนี่ยนัด 8 โมงมา 8:30เนี่ยย้ายบ้านไม่ทันแล้วเนี่ย บางทีเราก็ต้องเรียนรู้ว่าโอเคขอโทษเขาเราก็จบเราก็เริ่มต้นใหม่อย่าให้ตัวเองไปตกอยู่ในบ่วงแร้วของการที่ให้คนอื่นมา control เราด้วยผลประโยชน์ control เราด้วยความรู้สึกผิด หรือมาควบคุมเรามา manipulate เราเพราะว่าสิ่งนั้นไม่ได้มาจากพระเจ้าเราให้พระวิญญาณ control เราเท่านั้นถูกไหมครับเอเมนไหมครับเราไม่ได้ให้สังคมในหรือในโลกนี้หรือบรรยากาศต่างๆมาควบคุมเราเมื่อเราอ่านพระคัมภีร์นี้เราเห็นว่าซาอูลมี4สิ่งนี้หมดเลยพูดง่ายๆคือว่า มีความเห็นแก่ตัวสุดขั้วคือถ้าได้ 100% ก็คือผมเห็นแก่ตัว 100% คือได้ ทุกเม็ดที่ได้กล่าวไป เหตุการณ์ตอนนี้เนี่ยคืออะไร ก็คือว่าซาอูลจะต้องการไปรบถูกไหมครับกับคนฟิลิสเตียไปแก้แค้น แล้วก็ซาอูลเลยบอกว่าคนทหารทั้งหมดเนี่ยห้ามกินข้าวนะจนกว่าฉันตัวเองนะครับจะแก้แค้นเสร็จ ก็เลยสั่งห้ามกินข้าว ทุกคนห้ามกินอะไรทั้งสิ้น นี่คือความเห็นแก่ตัวของซาอูล มีสองสิ่งที่สะท้อนความเห็นแก่ตัวคือคำสั่งแรกคือห้ามกินอาหารจนกว่าซาอูลจะแก้แค้นศัตรูได้ ข้อ24บอกคนอิสราเอลต้องทนทุกข์ยากในวันนั้นเพราะซาอูลได้ส่งให้ประชาชนสาบานว่า จริงๆคือซาอูลสั่งแหละถูกไหมฮะถ้าผู้ใดรับประทานอาหารก่อนเวลาเย็นนี้ก่อนเราแก้แค้นศัตรูเราแล้ว คือก่อนเราตัวเองเนี่ยฉันต้องการจะแก้แค้น คนนั้นถูกแช่งสาป ดังนั้นเองคนไพร่ของเขาจึงไม่รับประทานอาหารเลยเขาว่าแช่งสาปนี่เป็นไปได้คือคนนั้นจะต้องตาย จะถูกฆ่าตายเพราะไม่เชื่อฟังคำสั่งของกษัตริย์ คำสั่งนี้สะท้อนอะไรบ้างสิ่งแรกสะท้อนว่าเขาเป็นคนเห็นแก่ตัว เพราะอะไรเพราะเราทำเพื่อเราเราจะต้องแก้แค้นถูกไหมครับ เป็นวาระของเรา สิ่งต่อมาที่เราเห็นคือ ถ้าใครรับประทานอาหารก่อนที่ชนะเนี่ยจะต้องถูก เขาเรียกว่าจะต้องถูกลงโทษก็คือถูกฆ่าให้ตาย ใครขัดคำสั่งใช่ไหมฮะ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น คือซาอูลเนี่ยควรจะรู้ว่าในยามสงครามคนต้องได้กินได้นอนได้พักผ่อนอย่างเต็มที่แต่ตอนนี้เองซาอูลบอกว่าห้ามนะ ห้ามกินอะไรเลยต้องออกไปรบก่อนซาอูลต้องการรบชนะทีเดียวคือไม่อยากจะยืดเยื้อยาวก็เลยสั่งให้ทุกคนห้ามกินอะไรเลย นี่คือคำสั่งที่เห็นแก่ตัว ต้องการเอาชนะศัตรูบนความทุกข์ยากของคนอื่นเห็นไหมครับว่าซาอูลสิ่งที่ซาอูลต้องการเขา demand เขาสั่งเขาบังคับ คำสั่งที่สอง คือคำสั่งฆ่าโยนาธานลูกชายของตัวเอง เกิดอะไรขึ้นตอนที่ซาอูลสั่งว่าห้ามกินอะไรเลยเนี่ยโยนาธานไม่ได้อยู่ตรงนั้นลูกชายตัวเอง ถ้าจำได้โยนาธานเนี่ยเป็นรบชนะฟิลิสเตียมาหลายครั้งพ่อเนี่ยคืออยู่ในฐานทัพเอาคนอีกหมื่นหมื่นหมื่นคน 20,000 คนมาคุมตัวเองเพื่อจะปกป้องตัวเองจากภัยพิบัติต่างๆที่จะมาจากศัตรูโยนาธานถูกส่งไปรบเหตุการณ์ตอนนี้โยนาธานไม่ได้ยินคำสั่งของพ่อที่บอกว่าห้ามกินอะไรเลย สุดท้ายโยนาธานเดินเข้าไปในป่าแล้วก็เห็นน้ำผึ้งก็เลยไปแตะเอาน้ำผึ้งมากิน สุดท้ายมีคนบอกโยนาธานบอกว่าพ่อของคุณสั่งนะว่าห้ามกินอะไรนะถ้าใครกินจะต้องถูกลงโทษถึงตาย โยนาธานก็บอกว่าพ่อผมทำอะไรไปเนี่ย ทำไมมันทำเกินกว่าเหตุ สุดท้ายเมื่อซาอูลรู้ว่าลูกชายของตัวเองเนี่ยขัดคำสั่งตัวเองจริงๆโยนาธานไม่ได้ยินคำสั่งนี้ถูกไหมครับแต่พอรู้ว่าขัดคำสั่งตัวเองสิ่งที่ซาอูลทำคือเขาบอกเขาจะฆ่าโยนาธาน ลูกชายของตัวเอง ในบทที่14ข้อ43ถึง44บอกว่าแล้วซาอูลตรัสกับโยนาธานว่า เจ้าได้กระทำอะไรจงบอกเรามา โยนาธานก็ทูลว่าข้าพระบาทได้ชิมน้ำผึ้งที่ติดปลายไม้เท้า ซึ่งอยู่ในมือของข้าพระบาทเล็กน้อยเท่านั้น ข้าพระบาทอยู่ที่นี่ ข้าพระบาทยอมตายคือลูกชายโยนาธานบอกว่ายอมตาย และซาอูลตรัสว่าขอพระเจ้าทรงลงโทษและยิ่งหนักกว่าโยนาธานเจ้าจะต้องตายแน่ คือพูดง่ายๆสุดท้ายคือโยนาธานซาอูลเนี่ยจะฆ่าลูกชายตัวเอง โยนาธานบอกผมก็ยอมนะจริงๆผมก็ไม่ได้ยินคำสั่งของพ่อนะและคำสั่งของพ่อถ้าเป็นภาษามันก็คือมันเห็นแก่ตัวมากอ่ะ คือคิดโยนาธานคงช็อกว่าคิดไม่ถึงเลยว่าพ่อตัวเองจะแย่ขนาดนี้อ่ะ แต่ก็ยอมตายเพราะเขาเป็นคำสั่งและซาอูลกำลังจะฆ่าโยนาธานด้วยนะครับสุดท้ายมีทหารมีประชาชนห้ามไว้ซาอูลเลยยอมพูดง่ายๆซาอูลเป็นแบบคนประมาณนี้ว่าฉันเป็นกษัตริย์ฉันพูดอะไรแล้วนะฉันต้องรักษาคำพูดเพื่ออะไรเพื่อสร้างภาพตัวเองให้ดีแม้กระทั่งจะต้องฆ่าลูกชายตัวเองฉันก็ยอม แต่สุดท้ายไม่ได้ฆ่า นั่นคือลักษณะคนที่มีความเห็นแก่ตัวดังนั้นเองคนที่มีความเห็นแก่ตัวบางทีจะเข้ากับคนอื่นได้ยากเพราะคนอื่นจะรับรู้ลักษณะชีวิตที่ไม่ดีของเขาได้ ถ้าเราเห็นแก่ตัวขอพระเจ้าเองช่วยเราให้เราเริ่มเห็นแก่คนอื่นมากขึ้นพอเมื่อเราเริ่มเห็นแก่คนอื่นมากขึ้นพระพรของพระเจ้าจะหลั่งไหลลงมาผ่านชีวิตของเรา มีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยผมจำชื่อเขาไม่ได้แล้วแต่เป็นฝรั่งคนหนึ่ง ได้คุยกันเขาบอกว่า เขามั่นใจว่าเขาเข้ากับคนทุกคนได้ พูดอวดด้วยความมั่นใจเลย ผมก็รู้สึกว่าโอ้มันเกินจริงไปหรือเปล่าเนี่ย คือขี้โม้หรือเปล่าเนี่ย เขาบอกว่าเขาเนี่ยเข้ากับคนได้ทุกคนและคนชอบคุยกับเขาโอ้โหจริงเหรอ เขาบอกแบบนี้ เขาบอกเคล็ดลับให้ฟัง เขาบอกว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยชอบเล่าเรื่องของตัวเอง ชอบเล่าว่าตัวเองเก่งเรื่องอะไรบ้างชอบทำอะไรบ้างมีลูกกี่คนลูกเรียนหมอลูกจบทนายหลานกำลังทำอะไรอยู่คนส่วนใหญ่ชอบเล่าความสำเร็จของตัวเองและปัญหาของตัวเอง เขาบอกว่าเขาเนี่ยไม่เบื่อที่จะฟัง คือเขาชอบถามแล้วเขาชอบฟังเพื่อจะได้รู้จักคนอื่น เพื่อจะได้นำเขามารู้จักพระเจ้าฉะนั้นเขาบอกว่าเขาชอบฟัง ใครจะเล่าอะไรมาเขานั่งฟังตลอดแล้วเขานั่งฟังแบบตั้งใจเพราะอยากจะรู้จักด้วยเขาบอกนี่จึงเป็นสาเหตุที่เขาคุยกับคนได้ทุกคนเข้ากับคนได้ทุกคนเพราะว่าเขาชอบฟังเรื่องราวของคนอื่น เขาสนใจความต้องการของคนอื่นสนใจความรู้สึกของคนอื่นสนใจปัญหาของคนอื่นชีวิต christian ควรจะมาถึงจุดนี้เอเมนไหมครับที่เราสนใจความต้องการของคนอื่นเราสนใจปัญหาของคนอื่นเพราะอะไรเพราะว่าเราก็เป็นตัวแทนพระเจ้าบนโลกนี้เหมือนกันที่จะนำพระพรพระคุณความรักไปสู่คนเหล่านี้ แต่หลายครั้งเราสนใจให้คนมาฟังเรื่องราวของเราเราสนใจให้คนมาฟังเราบ่นเราสนใจให้คนมาฟังความรู้สึกของเรา และหลายครั้งเราก็ control เขาเพราะเราต้องการบางสิ่งบางอย่างจากเขา ชีวิตที่มีตัวเองเป็นศูนย์กลางสุดท้าย ก็จะรู้ว่าทุกอย่างที่ได้มาก็ว่างเปล่า แต่ชีวิตที่มีพระเจ้าเป็นศูนย์กลางสุดท้ายเราจะมีชีวิตที่อยู่เพื่อคนรอบข้างแล้วเราก็จะมีชีวิตอยู่เพื่อคนอื่นท่านต้องเลือกปรัชญาของท่านในการดำเนินชีวิตในเช้านี้ว่าจะอยู่เพื่อตัวเอง อยู่เพื่อแค่ครอบครัวของตัวเองหรือจะอยู่เพื่อสิ่งที่กว้างกว่าสิ่งที่ใหญ่กว่านั่นคือแผนการพระเจ้าและน้ำพระทัยของพระเจ้า ครั้งต่อๆไปเราจะมาดูว่าเมื่อเราเจอปัญหาแบบนี้มีความไม่มั่นคงในจิตใจต้องต่อสู้กับบาดแผลในใจเราพระคัมภีร์สอนเราอย่างไรบ้างที่เราจะรับการรักษาเราจะรับการรื้อฟื้นเราจะกลับมาเป็นคนที่ว่า healthy emotionally จากข้างในจริงๆถูกไหมครับเราต้องการมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแต่หลายคนลืมไปว่าจิตวิญญาณของท่านก็ต้อง healthy เหมือนกัน จิตใจหรือความรู้สึกก็ต้องมีสุขภาพที่ดีเหมือนกันสิ่งเหล่านี้ คำสอนในโลกอาจจะช่วยไม่ได้สิ่งเหล่านี้ มีเงินมากขึ้นอาจจะช่วยไม่ได้ แต่ต้องรับการช่วยเหลือจากพระเจ้าจริงๆและเมื่อท่านเดินกับพระเจ้าท่านมาโบสถ์ท่านทำหลายสิ่งหลายอย่างมาแต่ละครั้งเราไม่รู้หรอกว่าพระเจ้าเปลี่ยนท่านตอนไหน ท่านกินข้าวทุกมื้อท่านไม่รู้ว่าข้าวจานไหนทำให้ท่านโตถูกไหมครับ ไก่ชิ้นไหนทำให้ท่านรู้สึกว่าวันนี้มีแรงวิ่งได้ดีคล้ายๆการเรียนพระคัมภีร์การมาคริสตจักรท่านไม่รู้หรอกว่าอาทิตย์ไหนที่เปลี่ยนท่าน แต่เมื่อท่านมากับพระเจ้าเดินกับพระเจ้าอย่างสัตย์ซื่อเรื่อยๆมันจะค่อยเปลี่ยนท่านเหมือนกับท่านมาแล้วอาบน้ำไม่ใช่แค่ภายนอกแต่อาบน้ำในจิตใจชีวิตจะเปลี่ยนจากข้างในเข้าสู่ข้างนอกชีวิต christian เป็นแบบนี้จริงๆให้เราอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าด้วยกันในเช้านี้ ขอพระเจ้าช่วยเหลือเราที่เราจะเป็นเหมือนพระเจ้ามากขึ้น ที่ความเห็นแก่ตัวของเราจะน้อยลง ที่ใจของเราที่รู้สึกมันสั่นไปสั่นมา มันเกิดความคลอนแคลงเพราะว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นในอดีตและบางทีเราไม่รู้ว่าเราจะไปต่อยังไงข้างหน้ามันรู้สึก มันว่างเปล่า มันไม่มีเป้าหมายอะไรเลย อยากจะบอกว่าเมื่อท่านตั้งใจเดินกับพระเจ้าพระเจ้าจะเริ่มให้เป้าหมายใหม่กับท่านและเป็นเป้าหมายที่มีคุณค่ามีความหมายจะไม่ได้เป็นเป้าหมายเดิมๆเหมือนที่ผ่านมา แต่จะมีความหมายกับชีวิตของท่านจริงๆ ถ้าเช้านี้พระเจ้าพูดกับท่านทำงานในจิตใจของท่าน ตั้งใจเดินกับพระองค์มากขึ้นสิครับ ขอพระเจ้าเปลี่ยนท่านจากข้างใน ให้พระเจ้าเป็นพระเจ้าองค์เดียวในชีวิตของท่านที่ท่านเชื่อไว้วางใจและติดตาม และท่านจะเห็นความแตกต่างตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้านี้ที่อยู่ในพระนิเวศของพระเจ้า เรารู้ว่าทุกครั้งที่เอาตัวเองเข้ามาในพระนิเวศ เราสัมผัสสันติสุขที่มาจากพระองค์ เรารู้ว่ามีคนหนึ่งที่อยู่ที่นี่แม้เรามองไม่เห็น แต่พระองค์ทรงเป็นความรัก ขอพระเจ้าเยียวยารักษาจิตใจที่บอบช้ำของท่าน ให้รู้ว่าความหวังยังมีอยู่ วันข้างหน้าจะเป็นวันที่ดีกว่าวันที่ผ่านมาถ้ามีพระเจ้าเดินไปกับท่าน เราขอบคุณพระองค์สำหรับเช้านี้ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมนขอพระเจ้าอวยพรท่านนะครับ